อืมอยู่ฟอร์สปีด เอ้าทำไมพี่ไม่โดด
บอโดดแล้ว
ผมโหลดแผนที่ไม่ทันไม่ใช่
โอ้ย ลืมเติมเงินเลย เติมเกมเบิร์ดเหรอ
เราฟาร์มบ้านแอลนี้ก่อนนะ
พี่ลงตัวนึงนะพี่ พี่เรามาลงไปทางพี่นะพี่เบอร์สองอ่ะพี่เบอร์หนึ่งอ่ะ
อ้าว
พี่นันอ่ะ
จริงอ่ะ
หนูขอปืนนะหนูวิ่งก่อนเพื่อนเลยนะ ฟาร์มาร์เนี่ยมัน ยังไงยังไงไม่รู้อ่ะ ยิงกระสุนกระจายอ่ะ
ทำอะไรครับทำอะไรครับทำอะไรครับทำอะไร ทำอะไรนั่งทำอะไรตรงนี้ กูตกใจนะเมื่อกี้
เป็นสองพยายามจะมองใช่ไหมเรื่องราวในวันนั้นมันคงอยากจะลืมเลือนเพราะฉันเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ แล้วทำไมพี่ ชื่ออะไรพี่จีเหรอ เออพี่อะไร
ชื่อเอะชื่อเอะ
ชื่อมันจำยากไหมมันชื่ออีอี
เพชรจิรากรโอเคเดี๋ยวหนูจำมา
เออ
เอ้า เธอหนูจะจำพี่หนูจะจำชื่อพี่ไม่ค่อยได้แต่พี่อยู่ในใจหนูนะพี่
ดื้อ
แบบวันไหนวันไหน
ดื้อ ใครทำอะไรวะฟัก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 ใครฟักเนื้อวะ
โอ้ ได้ยินเสียงตลอดตอนที่
Nobody really. Get body. No, yeah.
<laughs>
อืม
พี่เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองโดนเบอร์สองโดน เอา คุณแม่เป็นยังไง
มึงคานไปไหนมึงคานไปไหน
พี่เป็นบอทใช่ไหมพี่
นี่ คนสิ
ใช่เหรอ
บอทมันยิงรถมาได้ไงบอทอ่ะ
ว้า
Nobody really. Get body. No, yeah.
หน่อยหน่อย
ลูกครึ่งเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โห
อะไรวะ
โอ้ปากป้ามดิ
โอ้โหโอ้
คิดแม่ คิดแมงอยู่
ลูกอมเทศกาลฮาโลวีนก็ยังไม่เอา
พี่มันจะตีเด็กที่บ้านเหรอพี่
แน่นอน
ขอฆ่าเด็กแป๊บนะพี่นะ สึกหมั่นไส้ ไปพี่นันพี่นันทำอะไรพี่นัน
ครับ
พี่นันทำอะไรพี่
หมายความว่าไงสเปซเอาไหมสเปซ
ไม่เอา
กินใจยังไงจะมาลงฟาร์มาร์เนี่ย
พี่เอ๊ะจัดการพี่
อะไร
เออ
ตีเด็กไหมพี่ผมตายคาสนามเลยไหมพี่
โอ้AR เต็มเลย
เอ๊ะไปแถวนั้นไอ้ตรงนู้นอย่าง
ตรงไหน
ไอ้ตรงป้อมแถวหน้าด้านอ่ะ
พี่ผมเห็นคน ไปไหนแล้ววะ
โอ้โห
เออ เอ้ยติดอะไรวะเนี่ย
พี่เน็ตมันไม่ดีนะพี่เน็ตมันไม่ดีนะ
ครับ ครับ
วันนี้เ
พี่ข้างในไม่มีอะไรเลย
พื่อนแม่ง นั่นไงว่าเราเน็ตบ่ดีบ้าง
ติดพุทธอบ จบ
เพื่อน วันนี้เมื่อวานไปเติมเกมมาเหลือเงินอยู่10 บาท
เกนซีนี่มันชอบ เอา กวัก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 
พี่เก็บของไม่ได้อะ
พอเต็มเปล่า
โอ้ มันกำลังจะปล่อยหมอกบีบมาทางเรา
วันนี้ก็จะไปเติมเงินก่อน พี่เน็ตไม่ดี
สัญญาณไม่ดี
อ้าว
หรือหัวใจมีปัญหา
ไอ้ดับพี่ไอ้ดับไอ้ดับ
เชื่อใครรักใครสอน
เอ้า พี่ เน็ตเอาเน็ตอ่ะ พี่
อะไรวะอะไรแพม
เน็ต เน็ต
แพมบอกอะไร
วันนี้เพื่อน5 คนโอ้โหทำร้ายถึงบ้านเลย
แล้ว
นั่นไง
โอ้ลูกอวี
พี่ทำไมหนูกลับมาที่เดิมอ่ะพี่หนูวิ่งไปแล้วอ่ะทำไมกลับมา
เน็ตไม่ดี
เน็ตจริงเปล่าดูสัญญาณเน็ตวิ่งเท่าไหร่
125
นิดเดียว ความเลือดได้
ไม่ที่จริงหนูสมัครเป็นสัปดาห์ แต่มันเหลือเติมเกมเท่านี้อ่ะ
เอ้ยใครเจอ MP40 บอกไว้นะ
มันเหลือเติมเกมอยู่20 บาทอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เนี่ยโอเคเดี๋ยววิ่งไป
อยู่ที่เราอยู่ที่เรา
โอ้
อ้าว
เราใช้อยู่เราใช้อยู่
นั่น
ปะปะปะ ไปว่าไปดอก
เนี่ย
มาหาหน่อยมาหาข่อยแน่ แน่
อืม
ไม่งงยังเป็นอะไรฆ่าแล้ว
แย่ โอ้ยแน่ จะมา ไป
นายขนาดโดดลงตึกมันไม่ตายพี่
แก ก็
จากปักป้ายแขวนขึ้นแผ่นเข้าฟ้า
ไว้ โอ้
ประกาศให้คนรู
ต้องเฟียเดมาเจ๊
้ ว่า
แค่
บ้านนี้นะมีชาย อกหัก
ต้องเฟียได้ไหม เฟียเนี่ย
ไม่
เขา นั้นมีคู่อยู่แล้ว
เฟียแล้ว
เขารักปักใจแน่วแน่ แต่ตอนนี้อัพเกาะก่อนดีกว่า
พี่ครับพี่ครับ ผมขอถามอะไรอย่าง
ถามอะไรครับ
เจอแล้ว
เจออะไรเจอคน
MP40
นี่มียาพิษ มียาพิษ แต่ไม่ดีแล้วเนี่ย
เหลือแค่เก็บเสียง
โอ้นะ โอ้โห
ขอกอซ่าขอกอซ่ากอซ่ากอซ่า กอซ่ามีค่าเตือนว่ากอซ่ามีคือครบสี่
ไอ้หมดกะว่าจะปาระเบิดไปใส่อยู่เนี่ย เดี๋ยวผมไปเรียกแกดอก มาให้
โอ้ยจะ10 ตัวแล้วแป๊บเดียวไม่ฆ่าใครเลย
เห็นเอาก่อน
สิบที่ไหน8
ได้นะ โอเคใช้ได้แล้ว รออยู่ตรงนี้คน
เกาะ3ตรง airdrop เกาะ3
ก่อสร้างเราแล้วจะทิ้งไว้
อ๋อ
ปืนมันลั่นไปเอง
ปีกับปีกับ
ครับผมครับ ว่าไงครับผมครับ
รันรันรัน ติดรั้ว
วันวันเอออะไรวะวันวันเอออะไร
ติดรั้ว ติดรั้ว
ก็ไม่ต้องมองเลยไม่ได้ฉันแทนใจ หัวใจที่แหลกสลายแต่วันนี้มันเหมือน
ทอฟฟี่ทอฟฟี่อ๋อเก็บแล้ว
ไหม ไม่รู้คอมไม่คอม
ไอวอลไม่มีอ่ะ เฮ้ยมีตัวยิงเอ๊ะอยู่
ที่มัน
มีทอฟฟี่อยู่บนบ้านนะได้ยัง ชั้น 2
หนูครบแล้วพี่
อ๋อโอเค
โอเน็ตมัน99
เอ๊ะเลโซน
ตายคือมึง ยิงกูแบบกูไม่กลัวเจ็บนะมึง
บอดสิท่า
คนสิ
เลโซนเลโซน
วิ่งสิครับทำไมหรอก
เอ๊แพมยิงกับใครอยู่หรือเปล่า
แอร์ดับควรจะลงมาได้ไอ้สัตว์
พี่ พี่
ครับ แพมอยู่ไหน
หนูอ่ะยังพันยาอยู่เลย
ค้างเหรอ
พี่เออมันค้างเน็ตไม่ดี
สัญญาณไม่ดี คือหัวใจมีปัญห
เอา
เอายุ่งเหรอ
า
เรียก
เอามันก็
ถ่ายตรงนี้เรียกแอร์ดรอป
อ่ะ มี
ไปอ่ะ โอเคเห็นแล้ว
โอ้ย
เน็ตมันไม่ดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ช่วยขอบคุณครับ
แม่งเอ้ยกระทะล้วนๆไอ้ห่า หลังเสาไฟ
แตกยัง
หลังเสาไฟ ยังไม่แตก
แตกแล้วเรียบร้อย
โอ้ยยิงมันจะแตก
ใครมาอีก ใครมาเมื่อกี้ใครมา
ตัวเดียว มีตัวเหรอ
เอามันตายแล้วเหรอ ไม่ดี
ไปแล้ว
เออ
บนเขาบนเขา
มันเขายิงมา
อ๋อพี่
ไม่ได้ยิงได้ที่หนึ่ง
ต้นไม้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 
ไอวอลตรงไอวอลข้างบน
เรียบร้อย
ไม่ได้สักคิว
ผมเต็มใจให้